เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
913 139
บอกกลับความเลย
เพิ่นบอกกลับกัน เลขสองตัวบ่บอกมันบ่แม่กอง
บ่มีเท่านี้
319 913นี่ล่ะเพิ่นว่า
มันไปเข้ากับเลขหลายเจ้าอยู่เด้
เพิ่นบอกซ้ำนี่เพิ่นก็ย่างไปเลย
เพิ่นบอกหน่อยๆเราก็ย่างไปเลย
แม่นเพิ่นบอกซ้ำนี่ล่ะเพิ่นย่างไปเลยเพิ่นใหญ่เลยว่าแม่นคือบอกถือตัวอันผู้ขาฝันคักแต่ว่าซั่น
จ้า แม่เย้าก็อยู่ในเหตุการณ์ได้ยินนำเพิ่นอยู่
แม่นนั่งอยู่เฮียน
อยู่ผู้หญิงเรากันอยู่นี่มัน
เว้ากันอยู่ทางหน้าบ้านนี่บ่ครับ
ไปใหญ่เมา
เออหน้าบ้าน
ไปใหญ่ก็ลงมาพอดีโหลดลงมาพอดีก็เลยถามกัน
ล่ะ
ว่ามันลอตเตอรี่ดึงไว้เบิดแล้วติ139
บ่มี
โอ้บ่มี
ขายเบิดหรอก
ติดติดเก้านี่บ่มีขายเด้อบ่แม่
บ่มีขายดี
คนพิเศษคนนี้แอดมินกับทีมงานนำหาเพิ่นอยู่วัดเสานะครับ คันวันศีลใหญ่สินำหาโลดวันพระใหญ่นำหาโลด
บ่ได้หาโตคนง่ายๆเด้อ
ก็ว่าบ่เห็น
ไม่เห็นเนาะ
บ่เห็นดอกคือ
แต่ว่ามาอีกเที่ยนึงบัดนี้มาบอกคุณยายกล่องอยู่พี่นะครับ139
ว่า 931
931 139นะครับเด้อ
คันที่ว่าตรงๆมันเลขสามเลขหกตัวคนนี้
มึงเรียกพวกตัวคนละครับ
139 931 เอาจับเรียงกันเป็นเลขหกตัวคนนี้น่ะ
เออ
ก็หมุนไปนะ
เลี้ยงแบบใดล่ะ
ออกกัน
เรียกเอาต่อกันไหมแม่เอา
หมุนไปเลย
พ่อกับเรียกพวกตัวแล้วเนาะ
ต่อกัน 139แล้วก็931 มันจะกลายเป็นเลขหก
ก็ไม่ได้ออกหลายตัวอันหนึ่งกับสามมันกัน นี่มาที่ไปกลับเนี่ย
โอ้เป็นตาย้านนะพี่น้องเด้อ
ไม่ อันมีลอตเตอรี่อันซื้อเฮาซื้อหกตัวนี่มัน
สามสามสามไปสี่ละ
ว่ามันก็สิบ่ถืออยู่ติ
รอบที่หนึ่งหมดเลยยาย
มันหังบ่มีเนาะ
มาที่แล้วมาขอเงิน
นี่มันหายากก็ได้เลขหกตัว
มาขอเงินไหนเงิน10
อืม
บาทบอกว่าบอกเลขให้ถือถ้าบ่ถือเจ้าบ่ต้องมา ได้บอก69มันเลยออก79นี่ยาย
อืม
อ๋อเที่ยว
เมื่อที่แล้วเราให้เจ็ดเราให้69
เราให้69มันออก79เมื่องวดที่แล้วครับ
ออก 79 แม่น
อ๋อแต้มหนึ่ง
เราขอเงินตั้ง10 บาท
แล้วอยู่นำกันหลายคนได้ยินนำกันหลายคนอยู่เนาะ
แม่น
ก็ได้ยินใส่กันเนาะ
ก็ซื้ออยู่ 69 ซื้อ
เลขคนพิเศษนะครับ ที่เขาติดตามกันที่เขาตามอยู่นี่
ก่อนเพิ่นบอก 69 79งวดนี้บอกสามตัวเลย
โอ้ยเมื่อที่แล้วขนาดฝัน เฮ็ดเทียนตะรวยนี่ฝันว่าไม่ใช่บัวเรากลับขึ้นมาตายใส่ค่ะ
เอามาเลย จัดการ เขียน ให้ FC เพิ่นได้แคปเอานะครับ
เลขบ้าน
เลขคนพิเศษลูกเลขพ่อเมานะครับ
บ้านเลขที่ 102ที่แม่ฝันไหม
จ้า
มาที่นี่เลยฝันว่าให้เจ้าเฮ็ดท่ง เอากาบกล้วยน่ะเฮ็ดท่งสามเหลี่ยมสามอันบาดนี้แม่ยายบัวนั่นเอาแต่แม่ยายบัวลงจากเฮียนเอาไปถิ่มไว้หน้าแต่ว่ากระทงนั่นเพิ่นบ่ให้เอา
ไอ้ผงหนังนั่น
เพิ่นให้เอาไว้เทิงเฮียนคือเก่าก็เลยตี03ก็ไปบอกน้องอยู่นาราที่ว่าซื้อ0330เท่านั้นล่ะบอกมันซื้อตัวละ200คูณ200มันบ่เอาขึ้นบนมันซื้อตาราง
สื่อตาราง
บัดผู้ใหญ่ซื้อบัดว่าแม่นเจ้าของได้กลับบัดซื้อแต่ 40กับ
อยากกินน้ำ
อืม
30พะนะ
เอา
มาเบิ่งบินว่าแม่นเจ้าของถือนอนฟังเลขอยู่โอ้ยคือถือหน่อยแต่นอได้50 บาทนึงพะนะบัดเอาบินมาเบิ่งซื้อ 40 กับ
อืม แม่ย่าไม่ได้กลับ
ยายเพิ่นอยากกินน้ำเพิ่นไปกินน้ำก่อนเด้อครับ
บ่ได้กลับ
คุณยายไปกินน้ำก่อนว่าซั่นอยากกินน้ำครับ
ก็หนักแม่งเลยนะเพราะว่าเพิ่นเห็นกระทงกาบกล้วยไว้สามอันอยู่ข้างบนเนาะ
ค่ะ
อยู่เทิงบ้านเนาะเราเพิ่นบ่ให้เอาไปกิน
ค่ะ อื
เพิ่นเอาแต่แม่ยายบัวไปกิน
มเรียกออก03แล้วงวดนี้แม่ย่าฝันบ่
ก็มักคักคัก
มากตัวได้งวดนี้
งวดนี้ว่าแม่นฝันเกี่ยวกับรถแท่นล่ะรถพ่อใหญ่ดีดนะ
โอ้
รถเพิ่นอีหยังก็รวย
ครับ
ฮะ
5338
อืม
บ่ได้เป็นรถคันนี้บ่
อืม
บ่แม่นรถคันนี้เลขรถมอไซค์เพิ่น
อ๋อมอไซค์
ฝันว่าได้ขับของเพิ่นนั่นล่ะ
อืมเจ้าน่ะ
แม่น
อืม
จำเลยวะจำไม่ชัด
บ่ชัด
เดี๋ยวยาวเพิ่นมาไป
บ่ชัดล่ะก็บ่คือดอก
เพิ่นบ่ทันมา
เออ เอาห้องอันน้ำเมาตัวก่อน
ฮะ
น้ำเมาบอกตัวก่อน
139
139
หนึ่งสาม
931
เก้าสามหนึ่ง
913 อีหยังนี่ล่ะเพิ่นเล่าบอกกลับพร้อม
139 931เขาบอกกลับกัน
อืม
คันเฮาตัดลงมันก็เป็น139กับ931แค่นั้น
แม่นแตะเก่าเราก็บอกสองตัวแล้วเลยเด้
อืมกับสามกับสามหนึ่งกันเลยเนาะ
ก็แค่นั้นแหละ
อันนี้เราบอกเลขสามตัวบอก
แล้วบอกเลขสามตัว
กลับพร้อมไหม
อืม
บอกให้กลับพร้อมแม่นแม่น
เออเท่านี้เนาะ
แม่เหลือแต่ว่าเขากล้องพนายายปานหมกรวยเอากล้องมาตั้งอย่างดี
อ้าว
เออ แล้วเด็กเฮียนมีไอ้บัวงวดที่แล้วแล้ว
อื ม
กระทงสามอันตี 03 คักๆบ้านเลขที่เพิ่น02
คนพิเศษ คนพิเศษเพิ่นบอก แม่กอง แม่กองกับแม่เย่าอยู่นำกันเพิ่นบอก139931เรียงกันมันจะกลายเป็นเลขหกโตวแต่ว่าเฮาตัดหาย139กับ931ถ้าเลขสองโตวมันจะเป็น31กับ39เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแม่กองเมาคิดว่าจบแม่กองไปเลยเพิ่นหิวน้ำ
เพิ่นว่าเพิ่นหิวน้ำ
เอองานเนาะ
โอ้ยกินน้ำเพิ่นหิวน้ำว่าซั่น
เสียงโศกน้ำเพิ่นล่องเบิ่งหาเทียเพิ่นมาให้โศกเฮา
โอ้ยก็น้ำหาอยู่นี่แหละครับ
ไปสละ
อืม
น้ำหาเพิ่นเนี่ยกัน
โอ้ยบ่ได้หาโตพ่อง่ายๆเดี๋ยวมันพาเพิ่นยางดู
วันพระวันหยัง ว่ามันสิเห็นเพิ่นง่ายๆเนาะ
ย่างอ้อมบ้าน
เป็น139931ตัดสามโต139กับ931 3931โศกโศกมันมันเฮงเฮงปังปัง
นี่งวดนี่แหละบัดนี้ได้แล้ว
ขายลอตเตอรี่หมดแล้วมันบ่ค่ะแม่เย้าจังได๋มานั่งพับเพียบเป็นนั่งกวักเนี่ย
ขายหมดแล้ว
ดีให้เนาะ
ขายหมดแล้ว
เสียแดงซ้ำก็คือทนายละ
โอ้
โอ้ย
หัวก็สิวันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่
ช่วงเลยเนาะแม่เนาะ
มันนี่อันที่
ขายดีมันบ่ค่ะลอตเตอรี่
13ขายเบิดแล้ว
ขายหมดตั้งแต่3 มื้อแล้วจนได้ไปดึงเอาอยู่ทางซัมซุงมาขายอีกเมื่อหรอไปดึงเอามา400สว่าง2-3
ปาด
มื้อ
แต่หมดอีกแล้ว
สองแผงสามแผงขายบ่ขายยังไงคือขายดี
มาขาย 2 มื้อมาแล้ว
อ๋อ
น่ะ
คนอัน
ก็ดึงเอาตัวใดลูกค้ามักดึง
เฮาก็เอามา
ไป ห้ามดึงไปจังสี่เลขมักให้เจ้าก็เอา
งวดนี้ตัวใดขายดีไหมเจ้า
อันงวดนี้ติมาล่าสุดนั่น 70 07 08 80 06 60 ถ้าเจ้าเล่นหลักศูนย์ไหม
จ้า
บาดนี้มาเมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่คนถามหาเลขตัวเก่าหลาย 0330 903 930
คันเหลืองนี่มันเก่าว่า
มันก็เลยไกล อันย่าอยู่บ้านน้องว่าเพิ่นถือประจำเพิ่นเอาเลขงวดนี้เพิ่นเอาเลขพอเอาเลขลุงสองเอ้ยลุงเสา ลุงเสาอะค่ะ
ลูกสาวเลยค่ะ
จักเพิ่นเบิ่งกับเบิ่งในโทรทัศน์ต่างๆล่ะเพิ่นก็เขียนไว้เพิ่นมักคนเล่น
อ้าวสรุปว่าคลิปนี้เป็นเลขคนพิเศษนะคะ เพิ่นให้แม่เย้ากับให้แม่กองนะคะ คนพิเศษให้139 931น่ารวยกับตัดให้139กับ931ตัดสองตัว39กับ31ทั้งหมดทั้งมวลเป็นหน้าทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ครับนี่แหละตัวเลขที่เฮานำหาอยู่นะครับ ตัวเลขของคนพิเศษนะครับหรือว่าพอเมานะครับเพิ่นสิน้ำวันพระเพิ่นสิย่างออกตะเวนเลยนะครับเพิ่นสิขึ้นเฉพาะวันพระ
ที่โชคก็เป็นเอาบอกเลขเนาะ
ครับ เฮือนไหนเพิ่นแวะเขาเฮือนนั้นสิมีโชคทันทีนะครับงวดนี้ก็คงสิเป็นตัวนี้นะครับแม่เจ้าเพิ่นก็ได้เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ